ร้านค้า
ก่อนที่จะลงน้ำนะครับ ก่อนที่จะลงน้ำครับ ขออนุญาตขอหนึ่งช็อตตรงนี้ก่อน โอ ยู โครงการ CONNEXION ได้ไหมครับ ลงน้ำเรียบร้อยนะครับ เป็นการร่วมมือครั้งสำคัญของสามภาคส่วน หนึ่งช็อตนะฮะถ่ายภาพกับแขกผู้มีเกียรติ
ก็วันนี้เปิดตัวแพลตฟอร์ม CONNEXION ของดีป้านะครับ เป้าหมายคืออยากจะส่งเสริมอีคอมเมิร์ซโดยการฝึก เยาวชนคนรุ่นใหม่นะครับ หรือคนทั่วไปแหละที่สนใจการขายของออนไลน์นะให้มาฝึกทักษะการขายของออนไลน์ หรือที่เราเรียกว่า Influencer Content Creator นะครับคือให้หัดหัดขายของหัดทำคอนเทนต์ทำอะไรให้คนดูเยอะๆแล้วก็ ขายของไปด้วยเลยนะครับจะได้มีรายได้ ซึ่งเรากล่าวว่าตั้งเป้าไว้ สองหมื่นห้าพัน คนนะให้มาเรียนออนไลน์ก็ให้สมัครเข้ามานะ CONNEXION C O N N E X I O N นะเป็นแพลตฟอร์มที่เราสร้างขึ้นมาแล้วก็ สมัครเข้ามานะครับ สองหมื่นห้าพัน คนวันนี้ก็ได้หลายพันคนแล้วนะครับ
อ่าความสำคัญของการอ่าทำโปรเจกต์นี้อะค่ะอยากให้ท่านช่วยแบบพูดถึงสี่ห้าสี่ถึงห้าข้ออะค่ะว่าคนที่เป็นอินฟลูเอนเซอร์เข้ามาจะมีความปลอดภัยหรือว่ามีอะไรยังไงที่เราที่เราจัดระบบแล้วก็สอนนะคะ
อ๋อโดยหลักก็
เขาจะได้อะไรอะค่ะ
โดยหลักก็สอนให้คนรู้จักขายของออนไลน์นะ ทำทำคลิปทำกิจกรรมต่างๆให้คนสนใจเข้ามาดูใช่ไหมและได้ขายของได้สองก็คือสอนเรื่องวิธีการขายของให้ให้ถูกกฎหมายให้ได้ลูกค้าเยอะๆนะให้มีความเชื่อมั่นกับลูกค้านะครับแต่ที่สำคัญที่สุดก็คืออยากจะสร้างเครือข่ายของ อินฟลูเอนเซอร์หรือคนที่เข้ามาขายของออนไลน์เนี่ยให้เชื่อมโยงกันแล้วก็มีการเก็บข้อมูลนะครับข้อมูลที่มีประโยชน์มากนะครับก็จะใช้ในการวิเคราะห์ทางการตลาดทางธุรกิจแล้วก็รวมถึงอาจจะเป็นเรื่องการหาสินเชื่อให้ด้วยนะครับเพราะถ้าเรามีข้อมูลเรื่องเรื่องทางการค้าออนไลน์พอสมควรเนี่ยเราก็จะเกิด credit scoring ในการให้ข้อมูลสินเชื่อด้วยก็อยากให้ทุกคนเข้ามาร่วมกันนะครับ แล้วถ้าถ้า สองหมื่นห้าพัน คนเนี่ยขายของได้คนละละหนึ่งล้านบาทต่อปีก็เท่ากับมีรายได้เพิ่มขึ้นในประเทศอีก สองหมื่นห้าพัน ล้านบาทนะครับเป็นโครงการที่มีประโยชน์มาก
ขอถามถึงเรื่องอ่าตัวเลขอะค่ะ การเติบโตของอ่าเศรษฐกิจในโลกดิจิทัลนิดนึงอะค่ะ ว่าภาพรวมเป็นยังไงบ้างระหว่างปีนี้ปีและปีหน้าเนี่ย
ผมว่าที่ผ่านมาเราเติบโตได้ดีมากนะครับ ดูจากประชาชนเนี่ยก็เข้าถึงอินเทอร์เน็ตใช้สมาร์ทโฟน ซื้อของออนไลน์ติดต่อทำธุรกรรมต่างๆ ได้เข้าสะดวกสบายมาก ก็ทำให้คนเข้ามาในระบบเยอะนะครับ แล้ววันนี้เราก็ก้าวไปสู่สิ่งที่เราตั้งใจจะเป็นผู้นำในภูมิภาคนี้ในอาเซียนนะฮะ แล้วก็ผมว่าในเอเชียเนี่ยเราก็เป็นเจ้าตลาดในเรื่องอีคอมเมิร์ซเรื่องการทำธุรกรรมออนไลน์อยู่แล้วนะครับ ก็ผมเชื่อว่าถ้าเราส่งเสริมแล้วก็ประชาชนก็เข้ามาช่วยกันมาร่วมมือกันอย่างจริงจังเนี่ยเราจะเป็นอันดับหนึ่งในเรื่องอีคอมเมิร์ซแล้วก็เป็นเจ้าโลกเจ้าตลาดในเรื่องธุรกิจอีคอมเมิร์ซแน่นอนครับ โอเคนะ
การการเปิดโครงการ CONNEXION เนี่ยค่ะอ่าประเทศไทยเนี่ยเป็นเป็นประเทศแรกที่ทำแบบนี้ไหมคะ หรือว่าในใน
มีป่ะ
มีคนอื่นอย่างจีนอะไรพวกนี้เขาก็มี live
อ๋อเขาทำ
live commerce
คือลักษณะการทำส่งเสริมอีคอมเมิร์ซในในประเทศเนี่ยก็มีทำอยู่หลายประเทศนะครับทุกประเทศก็พยายามส่งเสริมให้ให้ประชาชนเนี่ยเข้าใจการขายของออนไลน์นะเข้ามาในระบบ ซึ่งเราก็เป็นประเทศหนึ่งที่ส่งเสริมนะที่ก็ทำมาต่อเนื่องนะครับตั้งแต่ยุคแรกที่ขายของผ่านเว็บไซต์ ต่อไปก็ขายของผ่าน Marketplace ต่างๆนะผ่านแอปพลิเคชัน วันนี้เรามาถึงขั้นที่เราจะให้อินฟลูเอนเซอร์เนี่ยสามารถเข้ามาขายของกันโดยตรงได้นะเป็น direct sale ระหว่างอินฟลูเอนเซอร์ระหว่างพี่น้องประชาชน ซึ่งจะเป็นแพลตฟอร์ม Connexion เนี่ยที่เราสร้างขึ้นมา เข้าไปดูนะครับ C O N N E X I O N นะครับเป็นแพลตฟอร์มที่จะเป็นตัวเชื่อมข้อมูล แล้วก็พัฒนานักขายในโลกออนไลน์ทั้งหมด เพื่อให้ประเทศเราสามารถเป็นเจ้าโลกเจ้าตลาดในเรื่องอีคอมเมิร์ซให้ได้นะครับอ่ะต่อบ้าง
อ่าในส่วนของความเชื่อมั่นหรือความมั่นใจของของผู้บริโภคอะค่ะ ในส่วนถ้าสมมติว่าเราผ่านโปรเจกต์หรือแคมเปญเนี้ยคนที่ขายผ่านผ่านมือเราไปเนี้ยผู้บริโภคนี่เชื่อมั่นได้ระดับไหน
ครับเมื่อกี้อย่างที่รัฐมนตรีนำเรียนนะครับ CONNEXION เป็นแพลตฟอร์มการเชื่อมโยงทั้งแพลตฟอร์มการค้าขายในประเทศและก็ต่างประเทศ อันนี้การอบรมเนี่ยมีหลักสูตรที่อบรมถึงการผลิตคอนเทนต์ การรู้เกี่ยวกับเรื่องของการจ่ายภาษี รู้เกี่ยวกับเรื่องของมาตรฐานสินค้าและงานบริการถ้าอย่างนี้มันเป็นเรื่องที่ทำสม่ำเสมอนะครับจะทำให้สินค้าเหล่านั้นอยู่ในตลาดได้ระยะยาวผมเชื่อว่านี่คือสิ่งที่เราพยายามสอนคนไทยให้รู้จักขายของที่มีความซื่อสัตย์แล้วก็เป็นไปตามกฎหมายนะครับ
รวมถึงความเชื่อมั่นของผู้บริโภคด้วย
หลังจากนั้นความเชื่อมั่นก็จะตามมาจากการที่ทำต้องและถูกต้องตามกฎหมายเมื่อกี้รัฐมนตรีก็ได้พูดบนเวทีไปครั้งหนึ่งครับ
โอเคนะเที่ยว
เรียนถามท่านผอถึงถึงรายละเอียดหลักสูตรอะค่ะ
เตือนด้วยนะอย่าไปขายบุหรี่ไฟฟ้าออนไลน์กันนะ เจอเยอะนะ
<laughs>
ผมไปเห็นพวกอินฟลูเอนเซอร์บางคนไปโพสต์ขายบุหรี่ไฟฟ้าระวังตำรวจจับนะจ๊ะ เตือนก่อน เราคิดว่าไม่ผิดกฎหมายนะ ระวังกัญชาไม่ผิดแต่บุหรี่ไฟฟ้าผิดนะจ๊ะ เตือนด้วย
เราเราจะมีการพูดถึงสิ่งนี้ไหมคะ
มันก็พูดไม่ก็คือของผิดกฎหมายเนี่ยเราเช็คให้ดี
และ
ค่ะ
แต่บางอย่างกฎหมายมันมันล้าสมัยมันก็ต้องแก้นะ อันนี้ก็เป็นหน้าที่ของ นักการเมืองหรือของพวกพวกเราที่ต้องช่วยกันผลักดันแต่ว่าวันนี้มันยังผิดกฎหมายอยู่ซึ่งผมก็ไม่เห็นด้วยนะครับก็ต้องแก้หลายเรื่องกฎหมายมันล้าสมัยอ่ะก็ต้องแก้นะครับมันจำกัดสิทธิเสรีภาพเรามากเกินไปแต่ว่าถ้ายังมีกฎหมายอยู่ก็อย่าไปทำนะฮะผมเป็นห่วงเพราะว่าเห็นบางคนไปโพสต์ขายบุหรี่ไฟฟ้าเนี่ยเกิดเดินตำรวจจับมานี่ปรับหนักนะขนาดคนต่างชาติมาโดนไปสองหมื่นกว่าบาทอ่ะนี่ดูดิคนไทยโดนเป็นแสนแน่นอน นะครับระวังเตือนด้วยเตือนด้วยเห็นหลายคน
เมื่อกี้เมื่อกี้ที่ท่านพูดเรื่องภาษีเนี่ยเนี่ยน่าจะเป็นปัญหาใหญ่นะคะสำหรับคนขาย
ภาษีก็ไม่ใช่เรื่องใหญ่หรอกเพราะว่าคือคนมันต้องเสียภาษีทุกคนนะจริงๆแล้วเนี่ยพวกเธอก็เสียภาษีถ้าเธอเงินเดือนถึงถึงเกินเท่าไหร่สามแสนบาทต่อปีนะฮะซึ่งถ้าถ้าเราถาขายออนไลน์มีรายได้เกินที่กฎหมายกำหนดก็ต้องเสียแต่ไม่ได้เยอะเรทเริ่มต้นก็ห้าเปอร์เซ็นต์อะไรเงี้ยนะแล้วก็มีลดหย่อนมีอะไรแต่เราอยากให้ทำระบบให้ถูกต้องนะครับเพื่อเราจะได้ไม่ไม่ถูกสรรพากรมา เล่นงานเราตอนหลังใช่ไหมทำอะไรให้ถูกต้องไว้ดีกว่านะครับแล้วภาษีเนี้ยเราก็จะได้เอาไปทำงานพัฒนาประเทศของเราต่อไปด้วยนะครับรัฐบาลจะได้เดินหน้าทำงานเพื่อประชาชนได้นะครับก็อยากให้ให้ระวังระวังกันเพราะเห็นออกข่าวบางคนไปขายของได้เงินเป็นล้านหลายล้านใช่ไหมพอมาเก็บภาษีย้อนหลังก็โอ๊ยปวดครวญไม่ได้ต้องศึกษาให้ดีก่อนนะครับ หรือถ้าจะทำอะไรก็วางแผนการภาษีให้ดีนะต้องวางแผนให้ดี โอเคจ้ะ
ครับ